On the Tee สัปดาห์นี้ครับ อยู่กันที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับนะครับผมแบงคอกบรรยากาศดีๆเลยครับ สนามกอล์ฟใกล้กรุงเทพเลยนะครับ อยากให้มาเล่นกันที่นี่นะครับ สยามคันทรีคลับนะครับผม วันนี้นะครับ เรื่องของ Impact Zone นะครับ หรือการทำ Sharp Lean Forward นะครับ นักกอล์ฟส่วนใหญ่เข้าใจว่าเวลาทำ Sharp Lean Forward นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราต้องให้รู้สึกว่ามือเนี่ยนำหัวไม้ตลอดเวลาในลักษณะนี้ครับ แต่หลายท่านนะครับจะเข้าใจผิดว่าเวลาที่เรา Impact Zone นะครับ หรือว่าการการทำ Sharp Lean Forward นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพยายามทำให้มือล้ำเยอะๆ จนหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างเปิด พอเปิดปุ๊บลูกจะออกขวา ในการทำนะครับ Sharp Lean Forward เนี่ยนักกอล์ฟหลายๆท่านเนี่ยจะรู้สึกท้อมากๆเลยกับการที่ลูกเนี่ยออกขวาบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น และทำให้รู้สึกว่าเราอะทำไม่ได้และตีไม่ได้ และเกิดอาการท้อไปนะครับ ผมจะปรับความเข้าใจให้ใหม่นะครับ ในมุมมองในการเล่นนะครับ หรือว่าการทำ Sharp Lean Forward นะครับผม ไม้จะอยู่ลักษณะที่มือนำหน้าไม้ อันนี้คือเข้าใจถูกนะครับ แต่สองนะครับ ให้เรารู้สึกว่าถ้าเราเห็นปุ่มบนมือนะครับผมหรือว่าตรงกระดูกตรงนี้นะครับ ในตอนที่เรา Impact นะครับ ให้เรารู้สึกว่าปุ่มตรงมือนะครับ ในมุมมองที่เรามองนะครับ คว่ำลงเล็กน้อยเพื่อให้เราเนี่ยสายตาเราไม่เห็นปุ่มที่มือ ลองสังเกตดูที่หน้าไม้นะครับ ปุ่มที่มือนะครับ เปิดขึ้นหรือเราเห็นปุ่มมากขึ้นเนี่ยหน้าไม้เนี่ยจะเปิด แต่ปุ่มปุ่มมือนะครับ ถ้าเราคว่ำปุ่มมือลงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ดูที่หน้าไม้นะครับ หน้าไม้เนี่ยจะกลับมาคว่ำแล้วก็กลับมาสแควร์พอดีครับ ไปลองทำกันดูนะครับ ดูนะครับ ขึ้นไม้พอ downswing ครับ ทุกอย่างทำตาม sequence หมดเลย พอ downswing สิ่งที่เกิดขึ้นครับทำให้ sharp lean forward ปุ๊บ ปุ่มที่มือนะครับ คว่ำลง ให้สายตาเราเนี่ยไม่เห็นปุ่มที่มือ สังเกตหน้าไม้ครับ กลับมา square พอดีครับ อยากให้ไปลองฝึกกันดูก่อนนะครับ จากการที่เราตี full swing ถ้าเรายังทำไม่ได้ ให้ทำจาก half swing ก่อน เพื่อให้เรารู้สึกการคุ้นชินนะครับ ในการเข้า impact zone นะครับ half swing ไม่เห็นปุ่มมือได้ มาเป็น three quarter แล้วก็เป็น full swing นะครับ อยากให้ไปลองทำกันดูนะครับ และจะทำให้เรากลับมาตีตรงได้มากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง On the Tee สัปดาห์นี้ครับ